เสียดายไหมก็ยังเป็นคำตอบเดิมที่บอกผมก็ยังงงๆอยู่ตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนเดิม
อืม
อืม
ตอนนี้หลังจากที่เราบอกกับยังโทรคุยหาแกนอยู่เงี้ยก็คือมันคุยเปลี่ยนไปไหมเพราะสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วอะเด่น
กับคำใบ้
หรือเหมือนเดิมเลย
ก็ เหมือนเดิมเขาก็ยังเรียกผมว่าไอ้หมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ เสียงยังน่ารักเหมือนเดิม
อืมแสดงว่า
เออ
แล้วเขา
เราก็ยังไม่ได้อยากตัดเขาออกจากชีวิตถูกไหม
เออ
ยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตของเราเออไม่ว่าสถานะไหนอะไร
อะไร ก็อย่างนั้นแน่นอนแน่นอนว่าไม่ได้อยากมีแต่มันต้องมี
อืมอืม
แต่เขาโอเคใช่ไหม
อืม
เขาโอเคครับ
กับการอยู่แบบสถานะอะไร
อืม
เขาโอเคเพราะว่าต่างคนก็ไม่ได้ต่างไม่ได้ต่างมีใครหรืออะไร
อย่างเงี้ย เออเออ
เออ
ใช่
เราเองอะโอเคหรือเปล่า
โอเค
ถ้าเกิดเขามีคนอื่นเข้ามาณตอนนี้ล่ะเราโอเคไหม
เออ
โอเคครับ
อืม
โอเคจริง
เด่นเด่นเด่น
หมายความว่ามัน
ๆจริงๆ
กับ
ระยะเวลามันผ่านมาแล้วเหมือนมันโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
โอเคขึ้นแล้วผมค่อยๆดีขึ้นครับ
อืม
เออ
เด่นกับคำใบ้คู่รักเสียงดีเลิกเงียบเนี้ยมันอยู่ๆก็มาเป็นหวยมาออกคู่เราอย่างนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่เรา <laughs> ตอนแรกก็อาจจะเป็นคู่เราได้
เออแต่จากคำใบ้หลายคนบอกว่ามันไม่ตรง
เออ
ใช่ใช่ร้องเสียงดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เราร้องเพลงได้
เออ
แกนเสียง
เราร้อง
ก็
ดี
เพลงได้ไหม
พอไปวัดไปวาอะไร
เออ
คนที่เขาเขียนข่าวเขาอาจจะเคยฟังผมร้องเพลงก็ได้
โอ้
อ๋อ เขาอาจจะ
เอาร้อง
<laughs> อย่าเลย
เอาร้อง
อย่าอะไรอย่างตอนนี้คือหมายความว่าก่อนที่เด่นจะมาให้สัมภาษณ์วันเนี้ยได้คุยกับแกนไหมว่าวันนี้เดี๋ยวต้องเจอสื่อต้องมีสัมภาษณ์
แกนคุยแกนตอนแรกผมก็ถามว่าเนี่ยวันนี้มีไปงานนะนักข่าวต้องมาสัมภาษณ์แน่ๆเลย
เออ
เราจะสัมภาษณ์เดี๋ยวขออ่านก่อนได้ไหมผมลืมแล้ว
เออเออเออ
ต้องอ่าน
ไลน์ไลน์ไลน์
อ่าไลน์อ่าไลน์
ก็ไม่ต้องหรอกก็ประมาณว่าแบบเขาบอกประมาณว่า
<laughs>
มีอะไรก็พูดไปเลย
อืม
อ๋อ
มีอะไรพูดตามตรงไปเลยมีอะไรพูดตามความรู้สึกไปเลยโน่นนี่นั่นพูดไปเลย
เออ เออยังมีความเป็นห่วงเขาไหมฮะ
เออ
ฮะ
ยังมีความเป็นห่วงเขาไหม
ยังเป็นความเป็นห่วงเป็นใยเขาไหม
อะไรที่เราเคยห่วงเขาเมื่อก่อนในฐานะแฟนณวันนี้เรายังเป็นห่วงเขาอยู่ไหมมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เหมือนเดิม
อืม
เป็นห่วงเหมือนเดิม
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพเป็นห่วงเหมือนเดิมแต่ดูทุกวันนี้ เขาดูแบบเขาดู active ขึ้น
อ่
อ่
มีความสุขขึ้น
า
า
มากเลย
เออ
นอกจากคุยแล้วมีเจอกันบ้างไหมคะ
ครับอะไรนะฮะ
นอกจากคุยกันแล้วมีเจอกันมีได้เจอกันบ้างไหม
อ๋อไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอเลย
เออ
เดี๋ยวเราอยากเราสามารถปรับความห่างของเราได้ไหมถ้าเราเจอคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ความห่างความโผงผางของเรา
ผมว่า ผมว่าเท่าที่สังเกตตัวเองนะมีแฟนมาแบบตั้งแต่เกิดมามีแฟนผมรู้สึกว่า แฟนทุกคนทำให้ผม พอหลังจากเลิกกันมันเป็นบทเรียนทำให้ผม ทำกับคนปฏิบัติกับอีกคนหนึ่งได้ดีขึ้นเท่าที่สังเกตนะไม่เท่าที่สังเกตตัวเอง
ผ่าน ผ่านมา3 เดือนแล้วสามารถเจอกันได้ไหมพี่เด่น
ได้
แต่ว่าหลังจากเลิกกันยังไม่ได้เจอกันเลยถูกไหม
ยังครับผมเชื่อว่าเขาก็เจอได้
อ่
อืม
แต่แรกๆอาจจะมีจึ๊กนิดนึง
า อ่าอ่า
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เออ
เออ
เขามีน้ำตาบ้างไหม
มีโอกาส นัดกันไหมว่าเธอมากินข้าวด้วยกัน
โอ้ไม่กล้านัดหรอกครับไม่มีใครกล้านัดหรอก
อืมอืมแล้วตอนนี้เรา
มีแต่ประมาณว่า เขาจะรักหมาผมมาก
อ่า
ใช่เขาจะรักหมาผมมากก็มีแบบประมาณว่าผมก็จะแบบเฮ้ยวันนี้เราไปทำงานนะเราไม่อยู่บ้านนะเธอเข้ามาหาหมาเราได้อะไรอย่างงี้แค่นั้นใช่แต่ว่าก็เขาก็ทำงานหนักช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาส
เออ มาดูได้เออ เออ แล้วตัวเราคือผ่านมา3 เดือนแล้วมันสามารถเปิดใจใหม่ได้หรือยังหรือว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะมีใคร
ถ้าถามตอนนี้ก็คือยังไม่อยากจะมีใคร
อืม
ถ้าถามตอนนี้ยังไม่อยากจะมีใครแต่ในอนาคตไม่รู้ครับ
อ่า
วันนี้เด่นกับแกนเรียกว่าอะไรดีเพื่อน
เรียกว่าอะไรดีครับ
สถานะ
สถานะ
กูไม่อยากใช้ไม่อยากตั้งสถานะเลยไม่อยากตั้งสถานะ
ก็คือกลับมาเป็นเหมือนคนที่หวังดีต่อการเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ไม่ตั้งสถานะดีกว่า
แต่ว่าลดสถานะลงจากแฟน
อ๋อ
ไม่
คลุมเครือเหรอ
เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดี
มันจะคลุมเครือไหมล่ะหรือไง
ไม่ผมยังไม่พร้อม
อ๋อ
ไม่พร้อมสำหรับ
การตัดสินใจ
ไม่พร้อมสำหรับตั้งสถานะ
แต่
รู้สึกแบบ
อ๋อ
เลิก
แปลกๆรู้สึกแปลก
แต่เลิก
แต่ความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างที่เราอธิบาย
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกแปลกๆแค่นั้นแหละรู้สึกแปลกๆไม่
เออ
ไม่มีคำจำกัดสถานะเนาะ
ได้ติดขัดไม่ได้ติดค้างอะไรแต่รู้สึกแปลกๆถ้าต้องพูดว่า
เออเป็นอะไรกัน
เลิกกัน
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเรนจะฝากอะไรถึงคนที่เขาติดตามข่าวไหมเพราะว่าพอมันเปิดมาว่าเป็นคู่เราปุ๊บมันก็มีทั้งคอมเมนต์แง่บวกแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับตามสบายเลยครับ
เออ
ใช่
ไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้ worry เรื่องคอมเมนต์อะไรต่างๆเนาะ
ไม่ได้ worry อยู่แล้วครับเพราะว่า คนเรามันไม่เหมือนกัน
เออ
มันไม่เหมือนกันความคิดความเห็นอะไรเงี้ย เขาก็ คิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยผมเฉยๆแล้วกับเรื่องพวกนี้
แต่คนที่เสียดายคู่เราก็เยอะเหมือนกันเขาติดตาม TikTok อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
สำหรับคนที่เสียดายนะก็คนที่ชอบ ก็หวังว่าถ้าเขาชอบในการเล่น TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าชอบอะไรเงี้ยเผื่อมีโอกาสก็อาจจะได้ถ่าย TikTok ด้วยกันได้อะไรเงี้ยใช่ใช่
แต่รูปในไอจีของเราก็ยังมีรูปแกนอยู่
มีไม่ลบแน่นอน
ต่อให้เรามีคนใหม่เราก็จะไม่ลบ
ก็ถ้าสมมติว่าเขารับได้ก็ไม่ลบ แต่ไม่น่าจะรับได้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเรื่องของอนาคต
โอเคเนาะค่ะ
โอเคนะโอเค
เดี๋ยวเอารูปหลุดอะไรก่อนไหม
อ๋อรูปไม่มีไม่มีเธอมัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปเลยเรื่องนี้เลิศพอนะ
ไม่ใช่เมน
ไม่ก็กลัว
โอเค
มันไม่ใช่รูปหลุดแค่นั่งกิน
ไม่มีไม่มี
มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
ก๋วยเตี๋ยวเธออย่าไปนั่นเขาโอเค
โอเคขอบคุณจ้า
insert insert
ไอ้เรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
ตอบตามสไตล์มัน
เธอเขาเอาเขาไปโปรโมทก๋วยเตี๋ยวไม่เกี่ยวไปเอาไม่ต้องเกี่ยว
ครบสี่เลิกสามปะ
เอาถ่ายรูป
ชัดดี
เด่นครบสี่เลิกสาม ครบ4 ปีเลิก3
จริงๆผมว่ามากกว่าสี่
สี่
ครบ4 ปีเลิก3 เดือน
ได้3 เดือน
มันบอกว่ามากกว่าสี่
คนหล่อ คนหล่อค่ะกล้องนี้ค่ะคุณเด่น
อืม
หนึ่งสองสาม
เด่นทางนี้ได้เลย
อันนี้ก็มีพริกนะแล้วก็พุงหมุนมานะ
หล่อเลย
อ่ะคุณเด่นคุณงามเนตรค่ะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองเอ
อ่ะกล้องมีไฟต่อประเด็นหนึ่งสอง
อ